สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับบายคิดเล่นนะครับประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2559 นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับของคลิปประจำงวดนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถูกรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลไหนก็ตามนะครับก็บายคิดเล่นเองก็ขออนุญาตแสดงความยินดีนะครับ เรามาว่ากันเลยนะครับสำหรับในส่วนของ เมื่อผลงานนะครับคลิปนี้ขออนุญาตเป็นสรุปผลงานประจำงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับก็มีทั้งสูตรที่เดินและสูตรที่ไม่เดินนะครับ ก็ฝ่ายคิดเล่นเองก็จะเอาประยุกต์ สูตรที่ไม่เดินนะครับมาดูว่า จะทำยังไงต่อได้นะครับท่านใดที่สนใจสำหรับเรื่องของการคิดสูตรคำนวณนะครับต่างๆนะครับ ของเลขออกรางวัลก็ลองไปดูครับสูตรไหนไม่เดินแต่สามารถทำไปเป็นเลขปักหลักได้หรือเลข ในแนวอื่นได้หรือกลายเป็นเลขดับได้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับวิเคราะห์แล้วก็เลือกใช้ดูนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ไว้คิดเล่นขออนุญาตนะครับสรุปในส่วนของ เลขที่ ไม่เข้าก่อนนะครับสูตรที่ไม่เดินนะครับสูตรที่ไม่เดินนะครับตัวนี้เป็นหลัก10นะครับ หลัก10ล่างนะครับที่ให้ไว้นะครับก็เลขที่ออก77นะครับไม่มีนะครับตัวนี้ถือว่าผิดนะครับงวดที่9ครับไม่เดินครับ งวดที่9ครับไม่เดินนะครับ ตัวนี้ผิดนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับอย่างใบคิดเล่นได้พูดไว้นะครับก็คือไปทำเลขเป็นปักหลักต่อก็อาจจะไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ7นะครับ ก็เป็น4ตัวมาตัวแทนนะครับก็ลองดูครับตัวนี้ลองดูนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเลขของ หลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างนี้นะครับให้ไว้นะครับ เป็นเลข3กับ6นะครับแต่ไม่มานะครับ เลขออกเบิ้ล77นะครับก็แต่เป็นเลข2ตัวมาตัวนะครับหลักหน่วยล่าง ก็ใบคิดเล่นเองนะครับก็ จะลองดูนะครับในงวดถัดมานะครับใบคิดเล่นก็คงจะต้องเพิ่มเลข7เข้าไปนะครับจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็กลายเป็น3ตัวมาตัวแทนนะครับ ถ้า3ตัวมาตัวตัวนี้ก็จะกลายเป็นงวดที่7นะครับอันนี้งวดที่7พอดีนะครับ ก็แต่ใบคิดเล่นเองถือว่าไม่เข้านะครับเพราะว่าให้ไว้2ตัวนะครับ ถือว่าไม่เข้านะครับ ถัดมานะครับเป็นเลขเด่นนะครับ เลขเด่นบนนะครับเด่นขอโทษครับเด่นล่างครับให้ไว้ที่5กับ8นะครับเลขที่ออกนะครับ77งวดที่8ก็ไม่เดินครับก็ผิดครับ ในส่วนที่ผิดนะครับเลขล่างนะครับใบคิดเล่นเองเนี่ย ขออนุญาตนะครับลงทีไรก็ดับทุกทีครับ เอามาเป็นเลขดับก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ หมุนความคิดใหม่นะครับสำหรับใบคิดเล่นนะครับ เวลาให้ไว้ก็จะดับนะครับถ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็น3ตัวมาตัวนะครับ ใส่ไว้เล่นๆนะครับตอนนี้ นะครับ ลงทีไรดับทุกทีครับเลขล่างครับ ท่านใดถ้าจำได้นะครับดูคลิปบาย Khitlenlen มาก็จะเห็นดับตลอดนะครับ ถัดมานะครับเป็นเลขเด่นบนนะครับ10บนนะครับไม่ใช่เด่นบนขอโทษนะครับ10บนให้ไว้231นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มานะครับไม่มาอันนี้ก็ผิดไปนะครับ งวดที่9นะครับไม่เดินนะครับ ไม่เดิน นี่ถัดมานะครับก็จะเป็นเลขหน่วยบนนะครับหน่วยบนนะครับ หน่วยบนชุดนี้นะครับเป็นงวดที่9เหมือนกันครับก็ผิดเช่นเดียวกันครับ ผิดเช่นเดียวกันนะครับงวดที่9นะครับ ผิดนะครับชุดนี้นะครับ เลขที่ออกนะครับ ผิดนะครับ แต่สูตรที่ นะครับจนถึงสูตรแอบมานะครับ สูตรแอบมานะครับเดินมาดีมากนะครับ เดินมาดีหลายงวดเลยนะครับจนถึงงวดนี้นะครับเป็นเลขที่น่าลุ้นมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เข้านะครับเข้าแค่0ตัวเดียวนะครับเข้าแค่0ตัวเดียวนะครับ เข้าแค่หลักร้อยนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับสูตรนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับสูตรที่ พูดถึงทั้งหมดนะครับก่อนตั้งแต่ไล่มานะครับเป็นสูตรที่ลงครั้งแรกนะครับ เป็นสูตรที่ลงครั้งแรกก็บาย Khitlenlen เองก็ได้ขออนุญาตแจ้งท่านไว้แล้วนะครับว่า ในส่วนสูตรที่ลงครั้งแรกนะครับให้ท่านดูก่อนนะครับถ้าเดินค่อยนำมาใช้นะครับถ้าไม่เดินให้ท่านไปพิจารณาดูนะครับ เพราะถ้าสูตรที่ลงครั้งแรกนะครับขอให้เห็นครั้งแรกก่อนนะครับถ้าเดินแล้วค่อยมาเลือกใช้ มาเลือกที่จะมา นำมาเป็นตัววิเคราะห์ร่วมนะครับ ตัวนี้ก็คือเรา นั่นแหละครับ อธิบายไม่ถูกครับก็พูดได้แค่นี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเลขที่เข้านะครับเลขที่เข้า นะครับชุดที่เข้าก็จะมีอะไรครับ ชุดที่ทิ้งไว้ให้นะครับคือนะครับเด่นบนนะครับ เด่นบนชอบมาร้อยนะครับเด่นบนชอบมาร้อยนะครับตัวนี้ ก็คัดมาจากในที่โพสต์ในกลุ่มเฟซนะครับ เป็นกลุ่มปิดนะครับลงไว้ตั้งแต่วันที่15พยนะครับชุดนี้ นะครับเด่นบนชอบมาร้อยงวดที่แล้วก็ลงวันที่24นะครับ เด่นบนชอบมาร้อยนะครับชุดนี้นะครับ ก็เลขที่ให้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ให้ที่80นะครับก็เข้าร้อยนะครับงวดนี้เข้าร้อย ตามสูตรที่ชอบนะครับ เดี๋ยวงวดถัดมาเรามาดูกันนะครับว่าที่มาของเลขเป็นยังไงแล้วก็เลขที่ให้ประจำงวดวันที่16เด่นบนชอบมาร้อยสูตรนี้จะให้เลขอะไรนะครับเดี๋ยวใบ Khitlenlen จะทยอยลงให้นะครับจะทยอยลงให้นะครับชุดนี้เด่นบนชอบมาร้อยนะครับ ก็คือชุดนี้แหละครับ เด่นบนชอบมาร้อยแต่ว่าฝั่งซ้ายนะครับ บาย Khitlenlen เองเคยวิเคราะห์ให้แล้วนะครับว่าไม่น่ามานะครับแต่ไม่ได้ทิ้งนะครับแต่ก็คือไม่น่ามานะครับก็จะมีตัวที่เด่นกว่านะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เข้า ควบคู่กันไปนะครับก็จะมีหลักร้อยที่บาย Khitlenlen ได้ลงไว้ให้ด้วยนะครับ หลักร้อยเดินอันนี้12นะครับอันนี้งวดที่12อันนี้งวดที่13นะครับ นะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวต้องลอกให้กันอีกทีนึงนะครับ งวดที่9นะครับ8 7 6 5 4 3นะครับ2 1นะครับงวดที่13นะครับก็หลักร้อยก็ยังเดินอยู่นะครับยังเดินดีอยู่ มาคิดเล่นเองก็ยังยึดตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่า สูตรนี้ถือว่าได้ ให้ท่านได้ดูไว้ก่อนแล้วนะครับ สูตรให้ได้ดูไว้ก่อนแล้วว่าการเดินทางเป็นยังไงก็ขออนุญาตนะครับก็ เดี๋ยวใบคิดเล่นจะลงไว้ให้ต่อนะครับว่างวดที่14นะครับหลักร้อยจะเดินต่อไหมนะครับ หลักร้อยจะเดินต่อไหมในงวดที่14นะครับตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับที่ลงไว้ให้ก็คือ ตัวรีวิวนะครับรีวิวสูตรนะครับ ตัวรีวิวนะครับ รีวิวสูตร1นะครับ บายคิดเล่นเองอาจจะต้องขออนุญาตนะครับเดี๋ยว ได้คุยกับ ทางท่านสมาชิกไว้แล้วนะครับว่าถ้าสูตรนี้เดินนะครับ ถ้าสูตรนี้เดินบายคิดเล่นเองจะ มาอนุญาตแนะนำสูตรกันใหม่อีกรอบนะครับตัวนี้เป็นสูตร1นะครับ เคยลงไว้ตั้งแต่วันที่11กันยานะครับอันนี้ลงไว้ตั้งแต่11กันยา59แล้ว24นะครับแล้วก็ หลังจากนั้น <coughs> ก็ไล่ลงมานะครับ สูตรนี้เองนะครับ ชุดที่เข้านะครับเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับที่แนะนำไว้ก็คือตัวคู่ขนานนะครับ แต่ก่อนเป็นสูตรที่ชอบเข้าหลัก10นะครับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่ชอบเข้าหลัก10งวดที่ให้นะครับงวดนี้นะครับ เลขที่ให้ก็คือ0กับ1นะครับ0กับ1ก็ตัวนี้เข้า0นะครับ เดี๋ยวใบคิดเล่นเองจะมานั่งลอกให้ใหม่นะครับอย่างที่ได้คุยกับท่านสมาชิกไว้นะครับ ตัวนี้ให้0นะครับ สูตร1นะครับให้0กับ1ไว้นะครับ สูตรที่2นะครับ สูตรนี้นะครับก็ยังเดินดีต่อเนื่องครับ ยังเดินดีต่อเนื่องให้ไว้ครั้งแรกตั้งแต่11กันยานะครับตัวนี้ให้ไว้ตั้งแต่11กันยาหลายเดือนแล้วครับ เข้าเดือนที่3แล้วนะครับสูตรนี้ก็ยัง สม่ำเสมอนะครับผิดไปงวดเดียวครับ ผิดงวดในส่วนของ438นะครับไม่เข้านะครับงวดที่16ครั้งที่16นะครับไม่เข้าเด่นตัวนี้นะครับงวดนี้นะครับที่ให้ไว้นะครับก็คือ40นะครับก็เข้า0นะครับที่หลักร้อยนะครับ เข้า0ที่หลักร้อย เมื่อสักครู่ก็ให้01นะครับเมื่อสักครู่สูตร1ให้01สูตร2ให้40นะครับ ชนที่0นะครับ ก็เป็นงวดที่18นะครับผิด1งวดนะครับสถิติผิด1งวด เดิน17นะครับผิด1นะครับเข้างวดที่18ถัดมาก็เป็นงวดที่19นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะลอกให้ใหม่แล้วกันนะครับสำหรับสูตรนี้เผื่อท่านสมาชิกท่านใดจะชอบหรือมีความสนใจนะครับ สูตรที่3ไม่ได้แนะนำนะครับสูตรนี้นะครับให้ยกเลิกนะครับให้ยกเลิกนะครับ สูตรที่3ให้ยกเลิก ไม่ได้ให้ใช้นะครับ อันนี้สูตร3นะครับสูตร3สูตร3นะครับสูตร3ยกเลิกไม่ให้ใช้ ถัดมาก็จะเป็นสูตร4ครับ สูตรที่4นะครับ สูตรที่4นะครับ เดิมทีนะครับสูตร4เนี่ยครับ ท่านใดที่สงสัยนะครับกลับไปดูย้อนไปดูที่รีวิวสูตรนะครับ รีวิวสูตรที่คลิปที่ลงไว้ให้เมื่องวดที่แล้วนะครับท่านใดสงสัยที่มานะครับก็ไปดูที่นั่นได้นะครับสูตรที่4นะครับตัวนี้นะครับเดิมทีเป็นเลขวิ่งบนนะครับเลขวิ่งบนสูตรที่4นะครับลงไว้ตั้งแต่วันที่25กันยายน59นะครับตัวนี้ เป็นเลข2ตัวมาตัวนะครับแต่ในคลิปที่ได้เคยอธิบายไว้นะครับว่า ในสูตรนี้เองจะมีเลขคู่ขนานอยู่ตัวหนึ่งนะครับ คือเลขคู่ขนานอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาด้วยกันนะครับ ปรากฏว่า ในสูตรของตัวเองนะครับ สองตัวมาตัวในสูตรของชุดนี้สูตรที่4การเดินทางนะครับหลุดไปงวด2งวดนะครับ การเดินทางไปหลุด 2-3 งวดนะครับบาย Khitlenlen เองก็เลยมาขออนุญาตเมื่องวดที่แล้วนะครับ ขออนุญาตท่านสมาชิกได้ปรับนะครับปรับปรุงสูตรใหม่ นะครับให้เป็นนะครับ สูตร จาก2ตัวมาตัวนะครับเป็น3ตัวมาตัวนะครับ กลับไปเป็นตัวนี้แทนนะครับ ปรับปรุงจากสูตร4นะครับ เป็น3ตัวมาตัวนะครับซึ่งพอปรับปรุงจากสูตร4แล้วนะครับ ปรากฏว่า ในเลขสูตรชุดนี้นะครับเดินนะครับตั้งแต่นะครับงวดแรกของปีเลยครับ17มกรานะครับ เดินตั้งแต่17มกรานะครับ ก็เข้าเรื่อยมานะครับ เข้าเรื่อยมาครับก็ เดินดีครับไม่ผิดสักงวดเลยนะครับไม่ผิดสักงวดเลยเดินดีมากนะครับสูตรชุดนี้นะครับ สูตรชุดนี้เดินดีมากนะครับเดี๋ยวย่อให้ดูดีกว่านะครับ ครับ สูตรชุดนี้ก็เดินดีมากก็ บาย Khitlenlen ก็ยึดไว้นะครับสูตรนี้บาย Khitlenlen ยึดไว้ใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับ เดินดีมาจนถึงงวดที่แล้วนะครับก็คืองวดที่21เข้างวดที่22นะครับ22นะครับ อันนี้เข้างวดที่22แล้วนะครับ เลขของงวดที่แล้วที่ให้ไว้นะครับ เลข3ตัวนะครับให้ไว้ที่092นะครับเลขที่ออก069นะครับอย่างที่ท่านทราบก็เข้า2ตัวเลยครับ เข้าทั้ง0เข้าทั้ง9นะครับแต่อันนี้เข้าทั้ง2หรือนะครับ ที่ได้แนะนำไว้ในคลิปนะครับก็คือว่าถ้าท่านใดที่ชอบเลข2ตัวมาตัวนะครับก็ใช้ คู่นี้ครับคู่นี้ที่ชี้ลูกศรไว้นะครับที่ชี้ลูกศรไว้ นะครับก็คือ0กับ2นะครับซึ่งถ้า0กับ2นะครับ ในสูตรนี้เองนะครับ จะผิดอยู่งวดหนึ่งนะครับที่ได้อธิบายไว้แล้วนะครับก็คือ จะผิดงวด737นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าซ้ายไม่มีขวาไม่มีที่อธิบายไว้นะครับที่เหลือก็จะเดินไปจนถึงนะครับเกือบต้นปีนะครับจนถึงงวด80นะครับสูตรนี้ทำไมถึงผิดครับเพราะว่าเลขมันเป็นคี่หมดครับ 3 7 1นะครับ7 3 7มันก็จะผิดครับเพราะว่ามันไม่มีถ้าเอาคู่นี้นะครับมันจะไม่มีเลข เขาเรียกไม่มีเลขคี่ครับมันจะกลายเป็นเลขคู่ถ้าเลขคี่มางวดไหนเลขคี่มาสูตรนี้ผิดแน่ๆนะครับบาย Khitlenlen เองจึงขอปรับเป็น1 2 3นะครับเป็น3ตัวมาตัวก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับงวดที่แล้วให้ไว้ที่092นะครับ เข้า2ตัวเลยทั้ง0ทั้ง9นะครับ สำหรับ นี่เป็นสูตร4นะครับเป็นปรับปรุงสูตร4นะครับสำหรับท่านใดที่เป็นสมาชิกนะครับก็ย้อนไปดูได้ครับ ย้อนกลับไปดูนะครับส่วนตัวนี้นะครับบาย Khitlenlen ได้ลงไว้ให้นะครับแต่ลงได้นิดเดียวนะครับพอดีว่า ในส่วนของ สูตรเองนะครับ บาย Khitlenlen เองถูกการแจ้งเตือนจาก YouTube นะครับจึงต้องรีบลบออกนะครับ เพราะมีการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าละเมิดเรื่องอะไรนะครับบาย Khitlenlen ก็เลยทำการลบคลิปนี้ออกนะครับ ได้ลงไว้ให้นะครับเมื่อวันที่1นะครับวันที่1ช่วงประมาณ 11 โมงนะครับก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นเลขชุด รวมสูตรที่เป็น แนวคิดของบาย Khitlenlen เองนะครับ ก็จะให้เลขเด่นนะครับแล้วแต่งวดนะครับบางงวดก็จะมีเลขเด่น อย่างงวดที่ผ่านมานะครับมีเด่น3ตัวครับ492นะครับเลขรองอีก3ตัวก็คือ076นะครับงวดนี้ก็เข้านะครับ906นะครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านะครับก็ให้เด่นมีเด่นตัวเดียวครับคือ8นะครับก็เข้า8เข้า8เข้า74เข้า1เข้า6นะครับเดี๋ยวขยายให้ดูครับ ชุดนี้นะครับที่ทำไว้ให้นะครับ อันนี้4 9นะเข้า8เข้า8เข้า7 4เข้า1เข้า6นะครับ เข้า8นะครับ เข้า8เข้า0นะครับ8 4นี่เข้า2ตัวนะครับเข้า0เข้า2เข้า4เข้า4เข้า8เข้า8เข้า3เข้า5เข้า9เข้า7เข้า8นะครับ ก็สูตรเริ่มทำตั้งแต่งวด คิดตั้งแต่918เป็นต้นมานะครับตั้งแต่918นะครับ ก็เลขที่เข้านะครับท่านใดสนใจก็ลองไล่จดเลขที่ใบ Khitlenlen ขยายให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นเลขเด่นบนนะครับเป็นเลขเด่นบนนะครับ เลขเด่นบนนะครับ งวดที่แล้วให้ไว้นะครับก็คือ492 076แต่จากสูตรนะครับเริ่มทยอยแตกไปเรื่อยๆนะครับสูตรเริ่มผิดไปเรื่อยๆนะครับ บาย Khitlenlen อาจจะทำการปรับปรุงใหม่นะครับ ชุดนี้ก็งวดนี้ก็จะทำไว้ทิ้งอีกสักหนึ่งงวดนะครับ แล้วก็งวดถัดมาก็ งวดนี้จะทำไว้ตัวใหม่แล้วก็ทำตัวเก่าเนี่ยครับทิ้งไว้ มาแท็กกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับงวดนี้ก็เข้า9นะครับเลขเด่นนะครับเพราะว่าเลขมันชนนะครับเด่นจากไหนครับ เดี๋ยวท่านสมาชิกจะไม่ บางท่านจะไม่เข้าใจหรืองงๆนะครับเด่นก็คือในชุดนะครับรวมกันนะครับมีเลขไหนมากสุดนะครับอันนี้เลข4 4 4นะครับมากสุดก็คือ4ก็ใส่ไว้ก่อนนะครับ0 มีตัวเดียวก็มายกไว้ด้านหลังนะครับ 4นับไปแล้ว9นะครับ1 2 3 9มี3ตัวก็มาไว้เป็นลำดับที่2นะครับ คือตัวนี้คะแนนเท่ากันนะครับตัวชนเท่ากันนะครับ2 1 2 3ตัวชนเท่ากันนะครับ2นะครับก็มาไว้คู่กัน7นะครับ7มีตัวเดียวไปไว้คู่กับ0เลยครับ6มีตัวเดียวไปไว้คู่กับ0นะครับก็จะได้เลขตัวนี้มาแต่เป็นเลขไม่ปักหลักนะครับ เป็นเลขไม่ปักหลักนะครับ เมื่องวดที่ผ่านมานะครับบายคิดเล่นเองนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าสูตรต่างๆก็ มันเป็นการลงครั้งแรกนะครับบายคิดเล่นก็จะดูเป็นแนวทางก่อนจะยังไม่ยึดนะครับเป็นที่มาของการจัดชุดเลขนะครับ ก็สูตรนี้นะครับเป็นที่มาของการจัดชุดเลขของบายคิดเล่นที่จัดไว้ ใช้นะครับสำหรับการ เสี่ยงโชคลุ้นรางวัลนะครับ ก็เอามาจัดนะครับเมื่อสักครู่ที่เลขที่ได้นะครับ เลขเด่นนะครับ4 9 2 0 7 6เมื่อสักครู่นะครับก็มาจัดแบบไม่ปักหลักนะครับ มาจัดแบบไม่ปักหลัก นะครับแต่ตัวนี้เราต้องกลับด้วยนะครับเราต้องกลับด้วยถ้าไม่กลับก็ มันไม่ใช่ครับคือมันไม่ปักหลักอ่ะมันต้องซื้อกลับไปกลับมานะครับ ก็จะหลายหางนิดนึงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15หางนะครับ15หางนะครับตัวนี้กลับก็เท่ากับ30เนาะ เพราะไม่มีเลขเบิ้ลแต่ถ้าเบิ้ลมาตายครับ สูตรนี้แพ้เลขเบิ้ลนะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับเน้นไว้ให้29 94 20 24 04 09 74ก็ไม่เข้านะครับตัวเน้นไม่เข้าสำหรับเลข2ตัวก็มาเข้าเป็นตัวรองนะครับตัวนี้ เข้าที่96นะครับตัวนี้เข้าตัวรองอันนี้ก็เข้า นะครับ110อยู่นี่นะครับ96นะครับ ชุดนี้ก็เลยกลายเป็นไม่เข้านะครับ ไม่เข้าตัวเน้นนะครับเข้าตัวรองแทนนะครับ ถัดมานะครับ หลังจากที่ได้เลขเด่นชุดนี้ไปแล้วนะครับ ก็บายคิดเล่นเองก็มาสับเลขใหม่นะครับ มาสับเลขใหม่นะครับ มาสับเลขใหม่จากชุดเมื่อสักครู่นะครับก็มาเรียงใหม่เป็น0 6 2 7 9 4นะครับซึ่ง บายคิดเล่นเองนะครับที่มาสับใหม่เพราะว่าก็มีหลายๆสูตรนะครับที่เป็นสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ก็ต้องเอามา เขาเรียก เอามา พิจารณาดูนะครับวิเคราะห์ดูว่า หลักไหนที่มีความสำคัญที่สุดนะครับก็มาเรียงเลขใหม่ให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ซึ่งบายคิดเล่นเองก็ถ้าเป็นไปได้นะครับงวดนี้จะทยอยลงเลขปักหลักให้ด้วยนะครับ มีเลขปักหลัก6ตัว5ตัวนะครับ4ตัว7ตัวนะครับก็มีเลขปักหลักถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลานะครับจะ ทยอยลงให้นะครับเผื่อที่ท่านใดที่สนใจเลขปักหลักนะครับหลักร้อยสิบหน่วยนะครับบนก็จะได้นำไปเป็นแนวทางตัดเลขนะครับ หลังจากเรียงเลขมาแล้วนะครับก็จะจัดชุดนะครับในเลข6ตัวนี้ได้20หางนะครับ ใน20หางเองนะครับ เราไว้สำหรับการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งเลยนะครับ ลุ้นรางวัลที่1กันเลยนะครับ เลขสำหรับชุดนี้นะครับ ในส่วนของเลขที่ให้ไว้นะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับที่เข้านะครับ069นะครับ069ก็เข้าชุดนี้นะครับแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นนะครับเข้าตัวรอง นะครับเข้าตัวรองที่069นะครับ ก็ตัวเน้นพิเศษนะครับตัวเน้นที่เน้นไว้ให้นะครับก็คือ029 094 074ไม่เข้านะครับหลักร้อยนี่เข้านะครับ ก็ ไม่เข้านะครับก็ นั่นแหละครับมันตัวเน้นพิเศษไม่เข้านะครับก็ หมายคิดเล่นเองนะครับก็ขออนุญาตนะครับ มีแนวคิดดีๆมีสูตรดีๆแบ่งปันนะครับก็ขออนุญาตท่านสมาชิกนะครับ ทางบายคิดเล่นเอง จะพยายาม ลงนะครับแนวทางแบ่งปันต่างๆไว้ให้ท่านสมาชิกได้ คัดเลือกพิจารณาดูนะครับว่า สูตรการเดินทางต่างๆของสูตรเป็นยังไงนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านสมาชิกนะครับ หรือเพื่อนๆที่ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่า ในส่วนของ บายคิดเล่นเองนะครับก็มีแต่ในส่วนของ การแบ่งปันให้นะครับ ขออนุญาตนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปถัดๆไปนะครับก็มาเจอกันสำหรับเลข เด่นต่างๆนะครับ ที่ท่านสมาชิก อาจจะได้ให้ความสนใจหรือชอบนะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับใบคิดเล่นเองครับ จะทยอยเฉลยสูตรไปเรื่อยๆนะครับ งวดนี้ก็จะเฉลยสูตรที่ทิ้งไว้ให้นะครับประจำงวดนะครับให้ท่านสมาชิกได้เป็นแนวทางนะครับในการไปฝึกลองคำนวณดูนะครับคลิปนี้บายคิดเล่นขออนุญาตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ ได้ติดตามบายคิดเล่นนะครับให้เป็นกำลังใจกันขอบพระคุณมากเลยครับผมครับสวัสดีครับ